สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้ก็หลังจากไปหาอยู่หากินมาเนาะครับมื้อเช้านี้ก็ไปเก็บปูกับพรานศักดิ์เนาะครับ แล้วก็ว่าสิสอนอันพรานศักดิ์เพิ่นมาเฮ็ดอันบ้านให้อันหมาน้อยอยู่บ้านนั่นนะครับ
ครับ
ลูกชายสองคน <laughs> YouTube กับโชคดีครับว่าสิเฮ็ดบ้านให้เพิ่นใหม่เนาะครับนี่ครับอันนี้คอกเพิ่นอันเก่าว่าสิให้พรานศักดิ์เพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะครับมื้อนี้ก็ไปหาอยู่หากินมาแล้วก็ว่าจะมาเฮ็ดบ้านให้หมาน้อยอยู่บ้านเนาะครับเดี๋ยวหาเบิ่งนำกันเนาะครับว่าสิได้ทรงใดมื้อนี้ <laughs> สิขยายคอกให้เพิ่นไหมครับอันนี้มันน้อยโพดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เนาะครับบัดนี้มาครับบัดนี้วัดได้ที่แล้วครับขุดหลุมกันบัดนี้ครับพี่น้องขุดหลุมฝังเสากัน <laughs> โอ้มื้อนี้ก็เฮ็ดบ้านให้ลูกชายไหมลูกชายสองตัว <laughs> ขยายบ้านให้เพิ่นไหมกัน กับพานสักอะพอดีว่างพอดีบ่าวเบี้ยวก็เลยชวนนั่นพานสักมาเฮ็ดซอยเนาะครับพอดีพานสักเพิ่นก็เป็นสร้างแน่อยู่
มวยสมัครเล่นบ่าวเบี้ยว
มวยสมัครเล่นแหละ
บ่ใครเก่งปานใดเนาะ
ครับก็สาบกับพอได้อยู่แล้วครับพานสักเพิ่นก็พอเฮ็ดได้อยู่บ่าวเบี้ยวนี่กรรมกรนี่ โอ้ขยายมุ้งมันบ้านให้มาหน่อยไหมกันครับน้องมื้อนี้ครับมื้อเช้าก็ไปหาปูครับหาเก็บปูฝนตกก็พอได้ต้มให้เด็กน้อยกินอยู่ครับมื้อเช้านี้ก็ได้เตรียมก็มีบ่าวเบี้ยวก็ได้ใส่จกเลยเฮ็ดง่ายๆนะครับมุ้งมันมั่งกระต๊อบมันอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะมามุ้งให้เพิ่นไหมเฮ็ดบ้านให้เพิ่นไหมกันขุดสองหลุมเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวขุดหลุมก่อนนะครับบัดนี้ครับครับพานศักดิ์เพิ่นก็ตีคานใส่กับหัวเลยครับ <laughs> บ่าวเบี้ยวก็ขุดหลุมแล้วนะครับเอาเสาลงแล้วมันเลยบ่าวเบี้ยวก็ได้เอาตัวนี้หันเข้าไปในเลยมั้งครับพานศักดิ์ครับ
ครับหันเข้าในก็ได้ออกนอกก็ได้บ่
ครับอยู่ประมาณนี้นะครับเอาง่ายๆครับ
เอาปูสามให้นะบ่าวเบี้ยว
ปูสาม ขยายบ้านให้ลูกชายใหม่กันครับ <laughs> ลูกชายสองตัวได้ลูกชาย เฮ็ดบ้านให้เพิ่นใหม่ก่อน บ่าวเบี้ยวสิใส่เป็นหญ้าล่ะครับ หญ้าที่ว่ารื้อออกจากกันหน้าบ้านนะครับ หญ้ากระต๊อบหน้าบ้านเอามาเฮ็ดบ้านให้เพิ่น มุงให้เพิ่นใหม่ พอดีเลย พรานศักดิ์เพิ่นมาซอยนำครับ
ครับ วันนี้ก็เสร็จเวียกแล้ว เวียกแล้วงานเนาะ มาซอยบ่าวเบี้ยว
อันเฮ็ดอันบ้านให้อันหมาน้อยแล้ว เราได้สิได้พาพี่น้องไป ลงไปซอยไปหาอยู่หากินเขานี่นะครับพี่น้อง <laughs> คันแล้วไว้มื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามมองยามด่างคือเขานะครับ ใส่ไว้มื้อเช้า แล้วทันบ่พูดนะมื้อนี้ยัน แต่ว่าคิดว่าทันอยู่ดอกครับ บ่ได้เฮ็ดอันนั่นหลายเนาะครับ เฮ็ดง่ายๆ เอาใส่ไม้เหลือจากรื้อออกจากกันกระต๊อบหน้าบ้านเนาะครับ ส่งกันไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้ มาครับ บัดนี้พรานศักดิ์เพิ่นขึ้นตีคานแล้วครับ ขุดหลุมฝังเสาสองเสาเนาะครับ เฮ็ดง่ายๆดอกครับ เฮ็ดให้พอเพิ่นได้ขยายให้เพิ่นใหม่ คอกเก่าเพิ่นก็น้อยโพด <laughs> บ่าวเบี้ยวก็รื้อเอาอันกระต๊อบหน้าบ้านแล้วครับ มาดัดแปลงให้เพิ่นใหม่ พรานศักดิ์เพิ่นมาซอย ออกแบบซอยกัน <laughs> พรานศักดิ์เพิ่นตี
ครับ ตอนนี้ดาวแล้วครับ
ครับ
ดันเนาะ
ส่งกันไปเรื่อยๆเนาะครับ ว่าจะออกมารูปแบบใด
ตัวนี้บ่ได้ขากนอน
บ่เข้าเหลี่ยมบ่ครับ ได้บ่
เดี๋ยวของผู้เข้าเนาะ
<laughs> ของแก เขาผู้เก่าก็ได้
บ่ได้ขากเลย ค่าแฮงเพี้ยน
ไม้อยู่ข้างอันกระต๊อบหน้าบ้านนะครับ ไม้เก่า ไม้เพิ่นแห้งเพิ่นนั่นละ เพิ่นแก่น มันตอกก็ยากๆแน่ คันให้บ่าวเบี้ยวตอกนี่บ่ต่ำกว่า3โต๊ะนะ <laughs> รับรองว่าตะปูนี่เบี้ยวแน่นอน <laughs> บ่าวเบี้ยวต้องขุดหลุมอย่างเดียว อ้าวเรียบร้อยละคัน เดี๋ยวส่งกันไปอีกนะครับ ครับ พรานศักดิ์มันตอกคานอีกแล้ว บันไดสิพรานศักดิ์
แน่นเลยเนาะ
แน่นขนาดเลยเนาะ ไม้อันแห้งครับ ไม้เพิ่นแห้งครับ แก่น แล้วกันดอกก็เลย ครับเนี่ย นี่ ร้อย
เสร็จแล้ว
โอ้ เอาขนาดนะครับมื้อนี้ มาซัดเลย เอาฝนพายุเข้าครับ ตรงนี้ก็ได้ คืนนี้ก็ตกแฮงครับ ฝนก็ได้
ตกที่หัวบ้าง เอาลงกันมาอยู่
โอ้ ยังแน่นหนาเลยครับ พายุมาบ่ต้องกลัวเลยนี่ <laughs> พรานศักดิ์เพิ่นเทแน่นหนาเลย ครับ บัดนี้พรานศักดิ์เพิ่นเริ่มมุงหญ้าแล้วครับ บัดนี้ มุงหญ้า มุงหลังคา มุงหลังคาแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ มุงหลังคา ขยายบ้านให้ลูกชาย <laughs> ลูกชายสองตัว พอดี
ยับมา
อันนี้เกี่ยว
เกี่ยวมาครับ ลมร้อน
<laughs> ฉลองบ้านใหม่ ยูทูบกับโชคดี
ลมมาแล้วพี่น้อง
โอ้ ลม พรานศักดิ์เพิ่นเฮ็ดให้แน่นหนาดีอยู่ครับ ผมสำเร็จนิดนึง เอาไปบ่ได้ดอกนี่ <laughs> ตะปูสี่ พรานศักดิ์เพิ่นตอกอัดตะปูสี่ให้เลย แน่นหนาดีขนาด มาลุ้นกันนะครับ พรานศักดิ์มุงหญ้ากันแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ใกล้เสร็จแล้วครับ บัดนี้นะครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็มุงใกล้ได้แล้ว อันใกล้สุดละ มุงมาสุดนี้แล้วก็เฮ็ดเทิบให้เพิ่นข้างหน้าหน่อยนึงแล้วก็เสร็จแล้วครับ ขยายบ้านให้ลูกชาย ลูกชายสองตัว <laughs> ขยายบ้านให้เพิ่นใหม่ โอ้ เย็นดีครับ เอาเป็นอันหญ้าเฮ็ดหลังคาเลยครับ มันสิเย็นดีดอกบัดนี้ บ่าวเบี้ยวมีเงินก็สิเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ดอกครับ ช่วงนี้เอา <laughs> ให้เพิ่นจั่งซี้ไปก่อน
เอาหญ้า
เอาหญ้าก่อน หญ้าพันธุ์นี้มันเสียบฟางขาดเพิ่น สนามสีหัวใส่โชคดี
เป็นโชคร้าย
โชคดีจะกลายเป็นโชคร้ายนะ น้ำมันย้อยใส่หัว โอ้ เย็นดีขนาดเลยครับ หญ้าคา บ่าวเบี้ยวสิไปลอยนั่งเล่นก่อนบ่อน <laughs> สูงพร้อมบัดนี้ครับ บัดนี้ก็สิหาตาข่ายเนาะครับ มาแอ้มให้เพิ่นพร้อม โอ้ โชคดีคือจะดีใจเนาะบัดนี้ ได้บ้านใหม่
โชคดีสมชื่อ
<laughs> โชคดีสมชื่อ บ่าวเบี้ยวก็มีหมาเลี้ยงไว้สองตัวเนาะครับ คอกเพิ่นมันนั่นน้อยโพด ฝนตกก็หาใส่เพิ่น ก็เลยว่ารื้อเอากระต๊อบหน้าบ้าน เพราะว่าอยู่หน้าบ้านก็บ่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เอามาเฮ็ดบ้านให้เพิ่น ขยายบ้านให้เพิ่นซะ อ้าว ใกล้แล้วละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนนั้นมุงแล้วนะครับ โอ้ พุ่นนะครับ แล้วละบาดนี้ <laughs> มุงสองแผ่นนี่ก็นั่นแล้วแล้วมั้งนะครับ พรานศักดิ์ครับ นี่ครับ บ้านลูกชาย บ้านโชคดี <laughs> พุ่นนะครับ ขยายบ้านให้เพิ่นใหม่ อันนี้จะคอกเอาเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวเบี้ยวก็จะรื้อออกนะครับ นี่ก็บ้านใหม่เพิ่น หลังใหญ่เลยบัดนี้ พรานศักดิ์เพิ่นมาเฮ็ดให้ได้หลังใหญ่เลยบัดนี้ <laughs> โอ้ เย็นดีขนาดแล้วครับ เป็นหญ้าคานี่ บ่ฮ้อนพร้อม แต่บ่าวเบี้ยวยังอยากเข้าไปนั่งเล่นอยู่เพิ่งยา <laughs> เย็น หญ้าคานี่เย็นขนาด โอ้ ทรงโมเดิร์นมันตัวนี้ <laughs> แน่นอนขนาดเลย พรานศักดิ์เพิ่นเฮ็ดให้ จัดให้เป็นทรงโมเดิร์นไปเลย ครับ กว้างเติบอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ทางในกันฝนได้อย่างแน่นหนาเลย มุงแบบที่จัดเลยนะครับ เสร็จแล้วบัดนี้ครับ มื้อนี้ก็มา พรานศักดิ์ก็มาซอยนะครับ มาเฮ็ดอันคอกให้ลูกชายบ่าวเบี้ยวนะครับ สองตัวนะครับ <laughs> ก็แล้วนะครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็มาซอย วันนี้เฮ็ดนี่แล้ว แล้วก็เมี้ยนของแล้วก็สิ ผู้นี้แหละครับ พี่น้อง พากันลงแม่น้ำสวยอีกเด้อนะครับ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศแม่น้ำสวยคือเก่านะครับ ยามมองบัดนี้ครับ
ไปลุ้นปลามอง
ไปลุ้นปลามองนำกันเนาะครับ บัดนี้ครับ เช้านี้ก็บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์ก็ไปใส่ไว้แล้วนะครับ ฝนก็ตกพร้อมมื้อนั้นเช้านี่ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นปลามองนำกันนะครับ บัดนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเฮ็ดไอ้คอกให้อันลูกชายบ่าวเบี้ยวเนาะครับ <laughs> หมาน้อยสองตัวนะครับ <laughs> ขยายบ้านให้เพิ่นนะครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็มาซอยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นำแน่เนาะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์นำแน่เนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวพรานศักดิ์ลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ